ดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Waewaew Channel นะคะ วันนี้น้อง Nirin คนสวยน่ารักของเราเอาขนม pudding มาฝากนะคะ รูปไข่ดาวเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันค่ะว่าเป็นยังไงเนาะ เนี่ยเพิ่งเคย กินครั้งแรกเหมือนกันเนาะ เนี่ย เท่าไหร่20 กรัมอ่ะแกะให้ดูหน่อยค่ะน้อง Nirin ขนมอะไรคะ
ขนมไข่ดาว
อ๋อขนมไข่ดาวแกะออกมาก่อนไหนไหนข้างในมีอะไรบ้าง นี่ได้ออกมาแล้วนะคะ โอเคเป็นไข่ดาวไหนแกะต่อค่ะ แกะเลยลูก
มีซ้อนอยู่ของ
มีช้อนอยู่ข้างในด้วยนะคะโอ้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 นี่แกะออกมาแล้วเป็นรูปไข่ดาวนุ่มมากไหนมีอะไรบ้าง อ่ะ
พ่อแป๊ะ
มีป๊อแป๊ะด้วยมีไข่ดาวแล้วก็มีช้อนไว้สำหรับทานนะคะอ่ะแกะวางเลยค่ะ แกะออกจากกล่องเลยแล้วก็เอาไอ้นี่ใส่ด้วยป๊อแป๊ะ อึ๊บอึ๊บโอ้ย
ปุ๊บ
อ่ะแกะเลยมีเจลลี่นะคะน่ากินมากอ่ะเทใส่กระทะเลย อ่ะไม่เป็นไรอ่ะเอาใส่กระทะไว้ไปไข่ดาวปุ๊บ โอเคอ่ะแล้วทำอะไรต่อทีนี้
ใส่ป๊อแป๊ะ
อ่ะใส่ป๊อแป๊ะมานี่จะ
ไม่แกะไม่ได้
แกะไม่ได้ใช่ไหมแกะให้ค่ะ นี่นะคะไข่ดาวขนม อ่ะป๊อแป๊ะ ป๊อแป๊ะก็โรยลงไปเลยนะ ไหนล่ะ อ่ะหมดหรือยังหมดหรือยัง ใส่ให้หมดซองเลย
หมดแล้ว
โอเคแล้วกินยังไงทีเนี้ย
ช้อนอ่ะ
นี่ไงช้อนค่ะ อ่ะกินยังไงกินให้ดูหน่อย
มันต้อง แล้วก็ต้องสับ
อ่ะต้องสับเลยค่ะ สับก่อนกินนะให้ได้ยินเสียงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะไหม
มันกินเลย
โอเค
มันกินเลย
อุ้ยอุ้ยจับเอาเลยยกทั้งกระทะเลยนี่เสียงป๊อแป๊ะเหมือนทอดไข่ดาวเลย อ่ะกินเลยเอาแมสออกก่อน โอเคอร่อยไหมคะ ไหนไหนมีเสียงป๊อแป๊ะในปากไหมขอฟังหน่อย อ๋อนี่เสียงป๊อแป๊ะอยู่นี่นะคะอ่ะกินนี่กินนี่กินนี่ ไข่ดาวน่ากินมากเป็น pudding ไข่ดาว อ่ะกินไปเดี๋ยวฟังเสียงป๊อแป๊ะในปาก ได้ยินได้ยินได้ยิน อ่ะกินอีกกินอีกกินอีกกินให้หมดเลย
แม่จ๋าไม่กินหรอ
อร่อยไหมคะ แม่จ๋ากินแล้วไงอันนึงก็หนูให้มาแล้วแม่จ๋าก็กินไปแล้ว อร่อยมากเลยเนอะ ใช่ไหมคะ ยกทั้งกระทะเลยไปกินทั้งกระทะเลย โอ้โหอร่อยมากในดูหมดกระทะแล้วอ่ะถือกระทะโชว์ถือกระทะโชว์ โอ้โหหมดแล้วอร่อยไหมคะโอเคอ่ะสวัสดีก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะพูดก่อนยืนขึ้น สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเค
อืม